ไปไหม ไปไหมไปนั่งท้ายเลย
นั่นแหละโทรให้เลขามาให้ข้อมูลเอง แล้วทีนี้เจ้าสาวพูดว่าไงไหม
อืม
อืม
อย่าตื่นมือขวดใหญ่สามร้อยแต่ว่าแอลกอฮอล์กับเดตตอลไม่มี
อืม
อืม อ๋อกำหนดคือจะปิด
เนี่ย
สอง อาทิตย์เรื่องนี้อืม
ค่ะก่อนก่อนหน้าจะมีข่าวเนี้ยค่ะ
อา แต่ก็กำหนดว่า อืม
มันก็ใส่เลย แล้ว อืมอันที่มีหนวดอะไรก็หมุนเออนั่นเลย อืม สนามฟุตซอลสนามกีฬา ใช่
ใช่แล้วเขากลัวกันจะตายนี่เราซื้อทั้งเจลซื้อทั้งอะไรนั้น
นี่หนูกล้าแบบกินเลย
ต้อยต้อยถอยถูให้พี่เหลืองก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันเหม็น
เดี๋ยว
ในห้องเล็กด้วยนะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเก็บเก็บแล้ว
จ้า
ครับก็คือตามหนังสือของกระทรวงมหาดไทยนะครับคือว่าถ้าเกิดมี มีบุคคลกลุ่มเสี่ยงนะครับทางทางสำนักงานเราก็จำเป็นที่จะต้องรายงานหมายถึงว่าผ่านสาธารณสุขอำเภอผ่านอำเภอปะเหลียนเพื่อไปถึงจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ก็เขาก็แค่รายงานว่าพฤติกรรมเสี่ยงเฉยๆครับตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันว่าติด
อ๋อ
นะครับ
อา
ไม่มีการยืนยันว่าติดเชื้อ
ค่ะ
โควิดสองพันสิบเก้าแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะ ทีนี้
ก็นี้นะครับที่ว่า ทาง ทางแม่เนี่ยทำงานอยู่ที่นี่หมายถึงว่าหัวหน้าสำนักปลัดก็ได้ข่าวมาว่ามีการประกาศ
ค่ะ
ของมหา ของจุฬามหาวิทยาลัยนะครับก็ มีการประกาศว่าอาจารย์ที่สอนคณะนิติศาสตร์นี่ติดติดเชื้อโควิดสิบเก้านี่แหละ
อืม
ก็เลย แกก็เลยพาลูกไปตรวจนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นน่ะหมอก็บอกว่าทางโรงพยาบาล ตรังนะครับบอกว่าให้ตรวจลูกก่อนเพราะถือว่าเป็นผู้ใกล้ชิดมากมากกว่าคุณแม่นะครับก็มีโอกาสเสี่ยงมากกว่าถ้าผลปรากฏของลูกไม่ติด
อืม ค่ะ
ก็คือแม่ก็ไม่ไม่ต้องตรวจนะครับ
อา
แต่ว่าในเบื้องต้นที่ว่าเรารายงานเราก็แค่ว่าพฤติกรรมเสี่ยงนะครับแค่รายงานตามขั้นตอนของของหนังสือของกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ค่ะ อาค่ะ อา ค่ะ ทีนี้อย่าง อย่างตัวหัวหน้าเองแกมีอาการป่วยไหมคะ?
ก็ที่ทราบนะครับก็ผมเนี่ยไม่ได้ ตอนเช้าเมื่อวานน่ะคือยังแกบอกว่าแกไปตรวจแต่ผมยังไม่เห็นด้วยด้วยตาแต่ว่าพอแก กลับมาเก็บของประมาณสี่โมงเย็นนะครับ ประมาณสักสิบหกนาฬิกาก็ก็เห็นอาการปกตินะครับ
อา ค่ะ อืม ทีนี้
ก็ แรกก็คือการป้องกันนะครับ ก็คือให้เจ้าหน้าที่ทุกคนนะแต่ว่าผมได้พกมามาแล้วนะครับ ก็สวมหน้ากากทุกๆคนนะครับ ก็ให้แม่บ้านก็ทำความสะอาดเช็ดถูโดยใช้แอลกอฮอล์นะครับ
อา
แต่
อา
ช่วงนี้แอลกอฮอล์ก็ยังไม่ได้เตรียมมาแต่ว่าทาง ทางสถานีอนามัยหรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลก็แนะนำว่าเอาน้ำยาล้าง
สา
กับไอ กับไอไอเตอร์นะครับก็สามารถที่จะทดแทนกันได้นะครับคิดว่าจะทำจะทำ
อาจจะ อาค่ะ อืม
หลังจากนี้นะครับ
อา ค่ะ นี่ทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
นี่นี่พลิกตรงนี้ออกมาเออเออพลิกพลิกไม่ใช่กลับออกมา
รายงานปกติทั่วไปตามขั้นตอน แล้วทีนี้มันมีการแต่งเติมอย่างไรนะคะปลัด
ก็หมายถึงว่าในตอน เขียนข้อความเพิ่มมา เพราะว่าเดี๋ยวนี้ตัวโทรศัพท์นี้ ทางโซเชียลนี้เขียน มันแต่งเติมกันได้นะครับ ก็เขียนทับไปเลยตอนตอนช่วงท้ายของหนังสือ
อา
ว่าในเขตตำบลสุโสะมีการติด
อา
เชื้อ
อ๋อ
โควิด สองพันสิบเก้า คนหนึ่งนะครับ
อา
ก็ก็เท่ากับว่าเป็นการที่ว่า ทำให้ประชาชนในในเขตตำบลหรือใกล้เคียงนั้นแตกตื่นนะครับ เพราะว่ามีหลายๆคนนะได้ติดต่อมาอย่างผมมาสอบถามมาผมก็
ค่ะ
ว่าจริงหรือเปล่าผมว่า
อืม
จริงๆก็คือเราแค่รายงานตามขั้นตอนว่ามีคนมีพฤติกรรมเสี่ยงแค่นั้นเองนะครับ ก็ยังไม่มีการติดเชื้อแต่อย่างใดนะ
ค่ะ อา ค่ะ แล้วจะไปแจ้งความเอาผิดอะไรไหมคะ?
ก็ก็อันนี้เดี๋ยวต้องต้องต้องปรึกษากับผู้บริหารอีกทีหนึ่งนะครับ ต้องปรึกษานายกต้องปรึกษากับสาธารณสุขด้วยนะครับ
ค่ะ อาค่ะ
เพราะว่าในในส่วนของก็ถือว่าเป็นขั้นตอนความข้อมูลที่ไม่ถูกต้องให้ชาวบ้านแตกตื่นนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มี เข้าไปเฟซนายกเนาะ คือเราแค่แจ้งพฤติกรรมเสี่ยงแค่นั้นเอง
เออ เราแจ้งเพราะว่ามันเป็นเขาออก
มีกลุ่มเสี่ยงอยู่
อา ค่ะ ว่าถ้ามีก็ต้องรายงาน
ครับ ก็กว่า
ง่ายนะคะ
ก็มามามาปวนได้อะ
คือเฝ้าระวัง คือ คือเผื่อความไว้ใจกันนั่น
ครับ
ค่ะ